สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่หมู่ 8 ครับบ้านตาละวายตำบลประณีตอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดที่นี่เจ้าของสวนเขาครับเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเลยปลูกทุเรียนอายุ 6 ปีพันหมอนทองแล้วเขาบอกว่าดินที่มาใช้ตรงเนี้ยในสวนเนี่ยโอ้โหเป็นดินที่จากขุดสระมาเรียกว่าสารอาหารธาตุอาหารไม่มีเลยจากนั้นครับเขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์หลายครั้งแต่ว่าใช้แบบไม่เต็มที่เต็มกำลังตอนนี้ครับทุเรียนของเขา80 ต้นมาใช้คู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่ในช่วงแรกแต่เรียกว่าทำนะครับตอนช่วงทุเรียนกำลังลูกเป็นไข่ไก่แล้วเขาบอกว่าโอ้โห ผลก็ติดดีนะครับลูกก็เต็มต้นเลยปรากฏว่าไว้ต่อต้นเนี่ย40 ถึง 50 ลูกถึง 60 ลูกเลยซ้ำไปต่อต้นโอ้โหสะพรั่งเลยเลยครับตื่นตาตื่นใจกับผลผลิตแล้วก็ความสวยงามของผลผลิตของเขาปีนี้คาดว่าได้ตังหลายทีเดียวเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ท่านแรก เจ้าของสวนมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับ
ชื่อสมยศครับ
นามสกุลครับ
จันมา
จันมามีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อยศครับ
พี่ยศนะผมขออนุญาตเรียกพี่ยศนะครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ชื่อพิตินันป้าพิตินันนะคะ
ครับ
นิยมฤทธิ์นะคะ หรือเรียกว่าป้าพิตินันคู่หูมหัศจรรย์ค่ะ
แหม มีชื่อและสร้อยพร้อมเลยนะครับว่าป้าพิตินันคู่หูมหัศจรรย์นะครับป้าพิตินันครับถ้า พาผมมาอย่างเนี้ยก็ต้องมีเหตุมีผลว่าทำไมถึงพาผมมาอย่างสวนแห่งนี้ครับ
ก็อยากจะเผยแพร่ถึง คุณประโยชน์แล้วก็คุณสมบัติของคู่หูมหัศจรรย์ของเราเนี่ยว่ามันทำให้ชาวสวนนี้ได้ประโยชน์จริงๆ เพราะว่าน้องก็เอามาใช้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหลูกดกสวยมากเลยแล้วอีกอย่างนึงก็น้องเหมือนเรียนรู้มาด้วยค่ะ แล้วก็เลยปีนี้ก็เลยมาได้สูตรใหม่เข้าไปนี่ก็เลยเหมือนเข้ากันเลยค่ะ ก็เลยพามิสเตอร์เกษตรมาดูนิดนึงเพื่อที่ได้แบ่งปันเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วไป
โอ้ ครับ ผมกลับมาที่พี่ยศนะครับพี่ยศครับตอนนั้นที่เราเริ่มมาปลูกทุเรียนเนี่ยครับโดยเฉพาะต้น6 ปีเนี่ยนะครับมันยังไงช่วยเล่าประวัติของการปลูกในพื้นที่แห่งนี้หน่อยนะครับ
มันเมื่อก่อนเลยมันเป็นยาง ทีนี้พอเราโค่นยางปุ๊บขุดสระแล้วก็เอาดินจากที่เราขุดสระมาปูพื้นแล้วก็ทำโคกทีนี้ธาตุอาหารมันน้อยพอใส่ปุ๋ยไปกินปุ๋ยหมดใบก็เหลืองใบก็เหลืองแล้วผมก็ฉีดคู่หูรู้จักกับป้านี่แหละแล้วก็
ก็ลองเอามาฉีดดู
เอามาฉีด
ต้นทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับตอนที่เรามาเริ่มฉีดนะครับ
ประมาณ3 ปีพอฉีดไปสัก2 รอบรู้สึกมันเปลี่ยนเลยจากที่มันเขียวซีดๆเหลืองๆมันก็เริ่มเขียวขึ้นเขียวขึ้น
พอมาเขียวขึ้นเขียวขึ้นแล้วเราก็ใช้ต่อเนื่องมาตอนที่ใช้ต่อเนื่องมาน่ะมันให้ผลผลิตครั้งแรกเมื่อปีไหนครับ
ปีที่แล้วครับแต่ก็ยังไม่ได้ใช้แบบทุกระยะใช้บ้างไม่ใช้บ้างมันก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควร
ใช้แบบเรียนรู้ไปก่อน
เรียกว่ากระท่อนกระแท่นการใช้
ใช่ใช่ครับ
ก็ตอนนั้นที่พอเราฉีดพ่นเป็นระยะระยะมาเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นความกระท่อนกระแท่นเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับ
ไม่ได้ใช้ต่อเนื่องตอนนี้ เราคิดอย่างไรถึงว่ามาใช้ต่อเนื่องครับ
มองแล้วมันใช้ง่ายครับเราใช้ตัวเดียวเลยไม่ต้องไปผสมตัวอื่นชุดหนึ่งก็น้ำ1,000 ลิตรฉีดไปเลย7 วัน 10 วันตามระยะ
ก็ดูแลมา
ใช่ครับ
คราวก่อนนั้นนะครับเราได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับตอนที่ยังใช้กระท่อนกระแท่นนะครับเมื่อปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้วน่าจะไม่ได้ถึง2 ตัน
ไม่ถึง2 ตัน
ฮะ
ปีนี้เราใช้บำรุงเริ่มต้นตั้งแต่อะไรมาก่อนครับ
ตั้งแต่ทำใบสะสมอาหารมาเลยครับ
แล้วเห็นอะไรในการเปลี่ยนแปลงที่มาใช้อย่างจริงจังครับ
ก็ ใบหนาใบใหญ่แล้วก็ออกดอกง่ายคนอื่นเขาออกยากเขาเป็น3
อ๋อดอก
รุ่น 4 รุ่นอันนี้รุ่นเดียวเลยทั้งแปลงเลย
แล้วถ้าอย่างนั้นเมื่อรุ่นเดียวทั้งแปลงดอกเนี่ยออกเป็นยังไงครับบอกผมหน่อยเถอะ
เยอะมากดกทุกกิ่ง
ทุกกิ่งติดดอกหมดเลย
ครับ
แล้วดอกเนี่ยเราพอมันเป็นดอกเนี่ยมันก็ต้องเป็นผลถูกไหมครับเราเป็นผลเนี่ยเห็นผลของมันเป็นอย่างไรครับ
มันก็ดอกเยอะลูกก็ติดเยอะครับ
มันเยอะขนาดนี้เราตกใจไหม
ตกใจเหนื่อยแต่ง
ตก เหนื่อยแต่ง
<laughs> แต่งดอก
ก็จะมาเหนื่อยกับแต่งดอกนะ พอแต่งดอกเสร็จแล้วเราเผอิญมีผลิตภัณฑ์นะครับนวัตกรรมใหม่คู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่เนี่ย พี่ยศเอามาใช้ตอนไหนครับ
น่าจะลูกประมาณไข่ไก่ครับ
ลูกไข่ไก่
ใช้สูตรใหม่
เมื่อเดือน
ปลายมกราหรือเข้ากุมภาประมาณนี้
พอมาใช้แล้วอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากปีก่อนๆที่เราได้มา2 ตันบ้างครับ
จากที่สังเกตคือหนามสวยหนามนี่จะค่อนข้างละเอียดผิวเขียวยาหนอนยาลาแทบไม่ได้ใช้ใช้น้อยมาก
ตอนนี้เราเห็นเนี่ยต้นหนึ่งเราไว้กี่ผลต่อต้นครับขนาดนี้
6 ปีก็อยู่ประมาณ 40-60 กว่าลูก
80 ต้นอายุ6 ปีไว้40 ผลถึง60 ผลต่อต้นถูกไหมฮะ
กว่า 60 กว่า
60 กว่าด้วยโอ้โหนี่ถือว่าสายแบกไหมครับอายุ6 ปีไว้ถึง60 ลูกเนี่ย
น่าจะแบกพอสมควร
โอ้โหแบกพอสมควรด้วยนะครับ อายุ6 ปีไว้60 ลูกต่อต้นต่ำสุด40 ผลนะครับต่อต้น
ประมาณ4
อาหารเราดี
อาหารดีใช่ไหมครับดังนั้นที่มั่นใจอย่างนี้นะครับเราได้คุยกับใครครับถึงตัดสินใจว่าต้องใช้คู่หูตัวนี้สูตรใหม่นะครับ
ก็จากที่เคยใช้มาแล้วก็ใช้แบบไม่ต่อเนื่องก็ปีนี้ก็คุยกับแฟนว่าเราใช้ต่อเนื่องเลยดีกว่าก็เลยใช้ยาวเลย
ครับ เพราะแฟนเห็นด้วยกับเรา
ใช่ใช่ครับก็ทำด้วยกัน
เห็นภาพ ทำด้วยกัน
ฮะ
เห็นภาพที่ออกมาแล้วมันเอ้ยตัวนี้ละใช่ถูกไหมครับ
ฮะ
ดังนั้นพี่ยศครับตอนนี้เราคาดการณ์ไว้ว่า80 ต้นอายุ6 ปีเนี่ยนะครับผลผลิตนี่เห็นอย่างนี้น้ำสวยด้วยนะครับรูปทรงสวยขนาดนี้น้ำหนักต่อลูกเนี่ยประมาณกี่กิโลครับ
สวยมาก
2.5 กิโลถึง4 โลน่าจะได้เบอร์หมด
ขึ้นเบอร์หมด
ทำให้เรามองว่าสิ่งนี้เป็นที่ตอบหัวใจของเราถูกไหมนักการเกษตรที่ทำการเกษตรมาโดยตลอดถ้าขนาดนี้เราดูอย่างนี้นะครับใบในขนาดนี้ถือว่าใบเป็นยังไงครับ
ครับ
ขนาดร่วงไปแล้วนะ
ก็ถือว่ายังสมบูรณ์ดีครับแบกลูกขนาดนี้ก็ยังสมบูรณ์ดี
ขนาด
สมบูรณ์
ยังเขียวยังเข้มอยู่
ต่างกับเมื่อก่อนไหมครับ
ต่างครับ
คำว่าต่างกว่าเมื่อก่อนนี่คือมันต่างยังไงครับ
เขามองลักษณะแบกลูกขนาดนี้มันไม่โทรมมันก็ยังมองดูปกติยังแข็งแรง
หรือขณะนี้มีคนเข้ามาดูหรือยังครับ
ก็มีบ้าง
มีบ้างคำว่ามีบ้างคือ <laughs> มีมาสักกี่คนแล้วครับ
ก็ยังไม่ได้ให้เขามาดูทีเดียวเพราะว่ามันยังไม่ได้ใกล้กำหนดต้องอีกสักหน่อยหนึ่งให้มันเต็มร่างก่อนฮะ
แล้วเขาพูดยังไงบ้าง
เขาก็ว่าดีทรงดีทีนี้
ทรงดี
สวยมาก
ถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่พี่ยศจะได้เนี่ยนะครับ ก็คูณกันเอาเองก็แล้วกันเราจะไม่บอกตัวเลขไปนะครับเพราะลูกหนึ่งก็2กิโลครึ่งถึง4กิโลถูกไหมครับและแต่ละต้นไว้ตั้งแต่40ผลนะครับถึง60ผลต่อต้นก็อันนี้ก็ถือเป็นคำตอบที่พี่น้องสามารถคูณและก็รู้ตัวเลขรู้จำนวนเงินได้อย่างแน่นอนที่สำคัญมันต่อเนื่องครับเพราะตกลงหัวใจของคู่นี้เขาบอกว่าจะทำอย่างต่อเนื่องเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไปเพื่อสะสมอาหารไปสู่รุ่นใหม่ๆถูกไหมครับ
ครับ
อย่างเนี้ยพี่ยศครับเราจะพูดคุยยังไงให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนเรียกว่าทุเรียนสาวก็ว่าได้นะเพราะเพิ่ง 6-7 ปีเพิ่ง 5-6 ปีเองถูกไหมครับให้5ปีครั้งหนึ่ง6ปีครั้งหนึ่งแล้วบางทีหลายท่านรู้จักแล้วว่าวิธีการบำรุงแบบเก่าปัจจุบันแบบใหม่3เกลอสูตรใหม่เนี่ยนะครับช่วยบอกพี่น้องด้วยครับ
ถ้าใครไม่กล้ายังไม่กล้าตัดสินใจใช้ก็ให้ทดลองสัก ครึ่งหนึ่งหรือส่วนหนึ่งก่อนแล้วเราก็เปรียบเทียบกันดูความแตกต่างครับใช้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็เห็นผล
ใช้ระยะหนึ่งก็เห็นผลดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือป้องกันไว้นิดนึงเพราะนี่คือเกษตรกรก็ต้องมีหัวใจที่แบบว่าต้องลองของใหม่
คือบางคนเขายังไม่เชื่อมันเขาก็ไม่กล้าจะใช้หมด
อืม เพราะว่ายังไม่เคยเห็น
ก็ต้อง ลอง
ลองให้เห็นไปว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถช่วยพยุงด้านการเกษตรได้
ครับ
ค่ะ
ดินโทรมนะครับต้นโทรมก็แก้ไขปัญหาได้ด้วยผลิตภัณฑ์3เกลอถูกไหมครับในส่วนของต้นทุนนะเมื่อก่อนที่เราไปใช้กลุ่มเคมีบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างนั้นนะต้นทุนเราเป็นยังไงบ้างครับพี่ครับถ้าเปรียบกับปัจจุบันที่เราใช้
ค่ะ อืม
คู่ของเจอ
ต้นทุน มันก็
มันลดลงไหม
ต้นมันโตขึ้นมันต้องก็เพิ่มแต่ว่าเราใช้คู่เดียวมันไม่ได้ใช้หลายตัวมันก็ถือว่าประหยัดลง
ใน100 บาทเมื่อก่อนเราใช้เงิน100 บาทปัจจุบันนี้เราใช้สักกี่บาทหมายถึงว่าต้นทุนลดลงไปเท่าไหร่ครับ
ผมว่าน่าจะลดลงไม่ต่ำกว่า 30-40%
อื ม
30-40% นะฮะ
เฉพาะตัวนี้นะครับ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับพวกปุ๋ยทางดินอะไรพวกนี้
ครับอันนี้ถือว่าตัวนี้เฉพาะคู่หูนี่นะครับ
ครับครับ
ลดอย่างอื่นที่เคยใช้ร่วมกันมาถูกไหมครับ
ใช่ใช่
30-40% เลยก็ไม่
น่าจะได้
น่าจะได้นะครับก็ถือเป็นการยืนยันอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ในฐานะพี่พิจารณาขอสรุปตอนท้ายให้นิดนึงพี่น้องเกษตรกรเขาจะลดต้นทุนได้อย่างไรในการที่จะเดินทางต่อไปเป็นหุ้นส่วนสมาชิกเราอย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ก็คู่หูสามารถใช้คู่เดียวได้เหมือนที่พี่สมยศยืนยันคือว่าที่เข้ามาตอนแรกบอกเวอร์แพนอย่างเดียว
ใช่ครับ
ไม่มีฮอร์โมนตัวอื่นเลยอันนี้พอเจอกันปุ๊บพี่สมยศก็บอกอย่างนี้เลยมันก็ทำให้เราโอ้แบบก็คือรู้สึกว่ามันอย่างเงี้ยคือได้กำไรแน่นอน
ไม่มี
แต่ทีเนี้ยความที่เป็น อินทรีย์ชีวภาพเนี่ยจะไม่หยุดแค่นี้ถ้าเกิดปีต่อไปเราจะสามารถมันจะเพิ่มทวี มากขึ้นกว่าเดิมอีกจากต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นปีหน้าทวีผลขึ้นแน่นอนต้นทุนก็จะลดลงไปอีกเนี่ยเป็นความที่ว่าอยากบอกเกษตรกรทุกๆท่านนะคะให้มาลองใช้ดูนะคะคู่หูมหัศจรรย์ของเราอินทรีย์ชีวภาพ 100% ที่สำคัญคือลดต้นทุนระยะยาวสารเคมีต่างๆเนี่ยได้ถึง 30-50% จริงๆอย่างที่พี่สมยศยืนยันได้เลยค่ะ
โอ้โหนี่คือความสุขใจความอุ่นใจที่ครอบครัวของพี่สมยศนะครับทำงานอยู่ที่นะครับตำบลประณีต ก็ทำการเกษตรแบบประณีตแบบนี้ ด้วยหัวใจของความประณีตอย่างนี้ครับ คือความสุขใจทั้งครอบครัว ทั้งลูกเต้าที่จะอยู่ในนี้ เรียกว่าชีวีปลอดภัย เพราะบ้านก็อยู่ในสวน
ใช่
ความสุขอย่างนี้ครับเขาเรียกความสุขแบบยั่งยืน ผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้เกษตรกรทั่วประเทศ ยั่งยืนทั้งสุขภาพ ทั้งภาระหนี้สินต่างๆ ก็จะลดน้อยถอยลงไป ที่สำคัญเพิ่มเติมแต่เงินตราเข้ามาครับ สุขใจในครอบครัว ลูกก็มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสทำอะไรก็เกิดการที่เรียกว่าปลอดโปร่งโล่งสบาย เพราะเรามีทั้งทุนทรัพย์ในการดูแลเลี้ยงดูเขา ทุนสุขภาพที่จะสามารถยืนหยัดท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป อย่างนี้แหละครับคือความยั่งยืนทางการเกษตร เราทั้ง 3 ขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าจะไปติดตามผลการทำงานของ3เกลอแพนสูตรใหม่กับทุกๆสวนที่ใช้เพื่อความยั่งยืนครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดี